โอ้ มากันแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะฟุกก็พามาตกตะกร้อหน้าดินกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่หมายดังนะฮะหมายดังคลองเปรมบ้านสีส้มนั่นเองนะฮะก็ ตอนที่นะฟุกมาถึงก็ประมาณสัก9 โมงนะฮะก็มีนักตกปลาปะปลายนะฮะวันนี้ ก็นักตกปลาไม่ค่อยเยอะฮะด้านข้างนะฟุกก็มีอยู่ประมาณ4-5 เจ้านะฮะที่มาตกปลาอยู่นะครับ ก็ ช่วงแรกๆนะฮะพอลงเบ็ดคันแรกไปโอ้โหช่วงนั้นน้ำเดือดมากๆเลยนะฮะปลาเข้ากินแบบ ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยฮะ ก็ได้ ประมาณ10 ตัวฮะ ก่อนที่จะเปิดกล้องนะฮะช่วงนี้ก็เริ่ม จะเงียบแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฟุก จริงๆเอาเบ็ดมาทั้งหมด5 คันนะฮะแต่วันนี้ ตอนที่ลงได้แค่3 คันนะฮะโอ้โหปลากินจัดมากนะฮะแบบว่า ปลานี่ต้องเอาขึ้นมาวางกองไว้กับพื้นเลยฮะเพราะว่าไม่มีเวลาลงไปข้างล่างนะครับเพื่อเอาปลาลงไปไว้ข้างล่างนะเพราะว่า ทางลงมันค่อนข้างที่จะชันมากๆเลยนะครับ ครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะฮะว่าวันนี้นะฟุกมาตกหมายดังเป็นครั้งแรกนะฮะจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปครับ ไปลุยกันเลย
อู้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 ปลากิน โอ้ เรียบร้อยนะฮะไม่รอดครับเม็ดนี้ กินคันโค้งเลยนะครับ เดี๋ยวดูลีลานะเดี๋ยวนะพุกจะเอาปลาขึ้นมาให้ดูนะฮะเพราะว่าขอบฝั่งสูงมากๆครับ หน่อยเรียบร้อยนะฮะ กองไว้กับพื้นเลย โอ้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 เอาอีกแล้วฮะโอ้โห มากันแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะ โอ้ ร้อยครับเรียบร้อย นี่ครับ ขอบฝั่งก็จะชันหน่อยนะฮะ ยกขึ้นมาเลยนะฮะเรียบร้อยโอ้โห นี่ฮะ มากันแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับโอ้โห ปลาอีกตัวหนึ่งเรายังไม่เอาลงไปเก็บเลยนะฮะนี่ครับ มาแบบแพ็คคู่เลยครับโอ้โหใส่ปลานะฮะ สุดยอดครับ ใสสวยจริงๆนะครับลุยกันต่อเลยนะฮะ โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว ก็วัดสิครับเรียบร้อยโอ้ ตอนนี้เอาขึ้นมา สองคันแล้วฮะปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับปลาก็ยังกินเรื่อยๆนะฮะ โอ้ใสสวยเลยยกสบายๆนะฮะ เรียบร้อย นี่ครับโอ้ใสสวยมาอีกตัวนะฮะโอ้โหใสนี้ เยี่ยมมากครับสุดยอด ไปครับ ลุยกันต่อฮะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
เอาเลยครับ คันข้างๆมีอาการนะฮะนี่ครับเรียบร้อยโดนอีกตัวนะฮะ โหลงเป็นกินจริงๆนะฮะ ก็เมื่อกี้ตีคันนี้ลงไปนะฮะและคันนี้ก็มีอาการเข้าทันทีนะครับ นี่ครับเรียบร้อยใสก็โอเคอยู่ฮะ 4 นิ้วกว่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็กอสายนี้ให้ตึงก่อนนะฮะ ว่าเมื่อกี้คันนี้เพิ่งตีลงไปนะฮะ มาครับมาดูปลากันเลยนะฮะนี่ครับมาอีกตัวสุดยอด ไปครับ
On top of the world.
เอาแล้วเอาแล้วไอ้ไงเรียบร้อยโดนนะครับโดน มาอีกตัวนะฮะโอ้โห ใสสวยเลยนะครับ ยกขึ้นมาเลยนี่ สูงแค่ไหนก็ยกได้นะฮะเพราะว่าคันเรามันสุดยอดอยู่แล้ว
ไงครับ มาอีกตัวสวยๆนะฮะโอ้โห ใสดีจริงๆฮะบอกแล้วสุดยอด
เอาครับปลากินปลากิน โอ้เรียบร้อยโดนไหมเรียบร้อยครับตึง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  โอ้มากันแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ เพิ่งจะเอาขึ้นมาครับตัวเมื่อกี้ ยังไม่เอาลงไปไว้เลย ยกขึ้นมาเลยครับสบายๆโอ้ใสสวยเลยครับตัวนี้ แก้ว
โอ้ บทจะมาก็มาแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะนี่ฮะ มาไซส์ที่สวยอีกตัวนะครับ นี่ฮะเป็นไง โอ้ เมื่อกี้กำลังจะเอาอีกตัวลงไปเก็บนะฮะคันนี้ก็เกือบพุ่งลงน้ำเลยนะฮะโอ้ปลานิลไซส์ หมายดังคลองเปรม เด็ดจริงๆตอนนี้ก็ เหลือแค่หนึ่งคันนะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับว่ามันก็ยังดึงอยู่นะไอ้คันริมๆนั้นอ่ะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you. The only one who speaks, it's all
นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสัก4 นิ้วกว่าได้นะฮะถือว่าไซส์ก็โอเคฮะถือว่าดึงแรงจริงฮะ ยอดครับ
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning
เอาแล้วครับมีการนะฮะ สายหย่อนนะครับลองวัดดูครับเรียบร้อยฮะ ตึงตึงมือเลยนะฮะโอ้โห มาอีกตัวครับมาอีกตัว ที่สวยเลยฮะ นี่ครับยกขึ้นมาเลย <laughs> เรามาดูปลากันนะฮะนี่ครับ ว้าวไปสวยมาอีกตัวนะฮะ โอเคครับลุยกันต่อ โอ้ปลากินครับปลากิน ดึงอย่างแรงนะฮะเมื่อกี้ น่าจะวางไปแล้วนะครับมาไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ สายย่อนเนี่ยฮะเดี๋ยวกอสายตึงนะฮะ ได้เลยครับเมื่อกี้มัวปั้นเหยื่ออยู่นะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็กลับมากินนะ ส่งเหยื่อลงน้ำไปนะฮะ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening? I can't be too
นี่ครับ จัดมาอีกหนึ่งตัวนะฮะใสสวยกันเลยนะครับ โอ้ปลานิลค่อนข้างที่จะอ้วนมากๆเลยนะฮะดูครับ ใสสวยเลยนะครับ ยังไง ยอดนะฮะ
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับเรียบร้อย มาอีกตัวนะฮะ โอ้โอ้โอ้ ใสโอเคอีกแล้วนะฮะโอ้โหใสปลาคลองเปรมนะฮะ นี่นะครับ หมายดังในตำนาน หมายนี้ก็ถือว่าดังมากครับหมายบ้านสีส้ม เรามาดูไซส์ปลากันฮะ ไม่เป็นไงครับ ปลานิลไซส์โบโบฮะโอ้โห ไซส์ดีมากโอ้โห ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะ แหมเมื่อกี้นี่ครับเกือบล่วงน้ำไปแล้วนะฮะดีนะคุบทันนะครับ เหยื่อลงน้ำไปฮะพิกัดเดิมนะฮะ รอวัดได้เลยนะครับ อู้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  สายย่อนเลยฮะวัดดูสิครับ โดนนะครับโดนโอ้ คันนี้ ตีลงไปปุ๊บ คันข้างๆกินต่อเลยนะฮะแหม กดจะกินมันก็กินจริงๆนะฮะ เรียบร้อยครับ ใส่ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันครับนี่ครับโอ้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  นี่ครับโอ้ ใส่สวยมาอีกตัวนะฮะสุดยอด ลุยกันต่อฮะ โอ้โอ้โอ้ปลากินปลากินโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห กินจังหวะทีเผลอนะฮะช่วงเอาปลาลงไปไว้ข้างล่างนะครับโอ้โห มาอีกตัวนะฮะ กินตูดกระดกเลยมา พอดูครับมาดูกันตัวขนาดไหน นี่นี่นี่โอ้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  นี่ครับเป็นไงครับโอ้โห ใสสวยเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ โอ้โอ้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วนี่นะครับเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมมาอีกตัวนะฮะ โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ มากันแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ โอ้วันนี้ปลาค่อนข้างที่จะเข้าดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับดูปลากันนะฮะโอ้ อ้วนตับเลยครับตัวนี้ โอ้ไปครับลุยกันต่อ มีอาการอีกแล้วนะฮะ กินสายหย่อนเลยฮะวัดดูสิครับพี่น้องโอ้เรียบร้อย โอ้โห มากันแบบต่อเนื่องอีกแล้วนะฮะ คันยังลงไม่ครบเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งเอาปลาขึ้นมาอีกตัวนะฮะยังไม่เอาลงไปเลยคันนี้ก็กินต่อฮะโอ้โห ไงครับ มาแบบแพ็คคู่กันอีกแล้วนะฮะโอ้โหปลากินจัดจริงๆครับวันนี้
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
ครับก็โอเคนะฮะก็จบกันไปอีกหนึ่งทริปนะฮะสำหรับวันนี้การออกตกตะกร้อหน้าดินในวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายดังคลองเปรมนะฮะก็ หมายนี้ดังไม่ดังนะฮะก็เป็นหมาย ตรงบ้านสีส้มนะฮะหมายนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีนักตกปลามา ตกกันเยอะฮะสำหรับหมายนี้ ถ้าจะมาจริงๆก็ต้องมาเช้าๆหน่อยฮะแต่วันนี้นะฟุกมาประมาณ9 โมงนะฮะ สังเกตว่าวันนี้ไอพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะยังไม่มีนักตกปลามานะฮะตอนแรกคิดว่าน่าจะปลาไม่เข้าแล้วนะฮะปรากฏว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะปลาก็กินดีมากๆเลยนะฮะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราไปสรุปผลปลารวมของทริปนี้กันดูนะฮะว่านะฟุกจะมีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะเราไปดูผลปลารวมของทริปนี้กันเลยครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูผลปลารวมของคลิปนี้กันดูนะฮะว่า ผลงานของเราจะมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูไม่รู้จะยกไหวหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องเหมือนกันฮะ โอ้ ยกโอ้โหหนักมากนะฮะ นี่ฮะ ผลปลารวมของเราในทริปนี้นะโอ้โหยกไม่ไหวครับ หนักเกินไปฮะเดี๋ยว มาดูข้างล่างดีกว่านะครับ คิดว่าน่าจะ work กว่า มาครับ ดูผลปลารวมของเรานะ เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะยกไม่ไหวฮะหนักมากๆเลยฮะวันนี้ปลาเข้าดีมากเลยครับ ดูไซส์ปลานะ ฟุกจะเทียบมือให้ดูนะฮะโอ้โหไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ ไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลยฮะ นี่ครับ หมายดัง คลองเปรมนะฮะบ้านสีส้มนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวนะฟุกทิ้งลิงก์พิกัดไว้ให้นะฮะเผื่อนาๆท่านไหนยังไม่เคยมาลองนะฮะ โอ้เยอะจริงๆครับ ว้าว สุดยอดฮะ ดูไซส์ปลาฮะ ดูไซส์ปลาซะก่อนมันไม่เล็กนะฮะ นี่ครับ ใหญ่กว่ามือนะฟุกอีกนะครับ โอเคครับครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะโอ้โห ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะฮะ นี่นะครับหมายดังคลองเปรมนะฮะบ้านสีส้มนะฮะที่นาๆนักตกปลา มารุมกันอยู่แถวๆนี้นะฮะปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคจริงๆฮะสมคำร่ำลือจริงฮะสำหรับหมาย บ้านสีส้มนะฮะกับฟุกก็มาลงเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็เพิ่งจะเจอวันนี้นะฮะ ที่หมายนี้ยังว่างนะฮะปกตินะฟุกจะออกหมายสายๆหน่อยนะฮะ9 โมงนี่ก็ถือว่าสายแล้วนะฮะสำหรับบางคนที่เขาออกมาเช้าๆก็ประมาณสักตี 5นี่บางคนเขาก็มาถึงหมายแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเก็บของนะฮะตอนนี้ปลาก็เริ่มจะเงียบแล้ว โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ